เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
สวัสดีค่ะ Read for Family ในตอนนี้นะคะ มีเจจะพูดเรื่องการพัฒนาทักษะทางสังคมค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่มีประโยชน์สรุปจากหนังสือสร้าง EQ ให้ลูกคุณนะคะ โดยมีเจสรุปออกมาเป็น สาม ด้านด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือบุคลิกลักษณะของตัวเด็กเอง สอง ความสัมพันธ์กับพี่น้อง และ สาม ความสัมพันธ์กับเพื่อนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือตัวเด็กเองเป็นคนขี้อาย ความขี้อายเนี่ยทำให้อึดอัดทำตัวไม่ถูกนะคะ ไม่กล้าพูด แสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกที่แท้จริง และยิ่งโตก็ยิ่งเป็นปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เข้าโรงเรียนใหม่ เข้าสังคมใหม่ๆ ก็ไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เวลาเข้าไปอยู่ในสังคมก็จะดูเหมือนคนที่เงียบๆ งอๆ ไม่กล้าร่วมกิจกรรมหรือทำอะไรที่แตกต่าง ก็เลยเป็นคนที่มักจะโดนแกล้งค่ะ สาเหตุหนึ่งก็มาจากระบบลิมบิกนะคะ อันนี้มีเจก็เพิ่งรู้ค่ะ เป็นสมองที่ควบคุมอารมณ์ทำงานดีเกินไป ประสาทก็เลยไวตื่นตัวกับสภาพแวดล้อม อะไรนิดอะไรหน่อยก็จับสังเกตได้หมดนะคะ เลยรับมือด้วยการหลีกเลี่ยงถอยหนีค่ะ เหมือนคนที่ปรับตัวยากเวลาไปเจอสิ่งใหม่ที่ไม่คุ้นชินนะคะ มีงานวิจัยเขาบอกว่าเด็กขี้อายเนี่ยโตขึ้นนะคะ สองในสามก็ยังขี้อายอยู่ แต่หนึ่งในสามเปลี่ยนเป็นคนกล้าเข้าสังคมเก่งได้เหมือนคนทั่วไปค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ความขี้อายก็มาจากมุมมองที่คิดว่าคนอื่นไม่เหมือนเรา เอ๊ะ เรามีลักษณะบางอย่างที่ผิดปกติไม่เหมือนคนทั่วไป มีสามเทคนิคที่ช่วยได้ค่ะ อย่างแรกก็คือจงลืมตนเองแล้วไปโฟกัสกับคนรอบข้าง สนใจสิ่งรอบตัวมากขึ้น เวลารู้สึกอายก็ยิ่งต้องไปโฟกัสกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อันที่สองชวนคุยค่ะ ถามอีกฝ่ายว่าชอบอะไร มีงานอดิเรกอะไร คิดอะไรนะคะ เบี่ยงเบนความสนใจจากตัวเองค่ะ และอย่างที่สามก็คือ นึกว่าคนที่เราคุยก็อายเหมือนกัน เวลาคุยก็จะได้กล้ามองหน้าและสบตาค่ะ สำหรับพ่อแม่นะคะ อยากจะบอกว่าความขี้อายเนี่ยเป็นนิสัยที่แก้ได้นะ เหมือนงานวิจัยค่ะ มันดีขึ้นได้ คนขี้อายก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน สามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้หลายอย่าง มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือ อย่าแสดงออกเชิงลบเวลาลูกอายค่ะ บางคนชอบตำหนิไปเร่งเร้า สร้างความอึดอัดกดดันบังคับลูกนะคะ ให้สอนด้วยเชิงบวกค่ะ ถ้าลูกทำเต็มที่แล้วก็ยอมรับ ไม่วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ตำหนิที่ตัวตนลูกนะคะ เพราะว่า feedback ที่มาจากพ่อแม่ลูกจะแคร์เป็นพิเศษค่ะ ต้องชมส่งเสริมเรื่องความกล้าหาญและสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค่ะ สอง ต้องให้เวลาปรับตัวค่ะ ช่วยลูกในการเตรียมตัว เวลาจะไปเจออะไรใหม่ๆ ก็เตรียมตัวล่วงหน้านะคะ จะได้ลดความขี้อายลง แล้วก็ช่วยพัฒนาบุคลิกภาพของลูก มีการพูดคุย ฟังความรู้สึก แล้วก็บอกเหตุผลให้ลูกนะคะ วิธีหนึ่งที่ช่วยได้ดีในการเตรียมตัวก็คือการเล่นบทบาทสมมุติค่ะ ในหนังสือเนี่ยก็มีเคสหนึ่งที่ลูกเขาขี้อายมาก ไม่กล้าพูดกับครูนะคะ แม่ก็เลยสมมุติว่าตัวเองเป็นครู และสร้างสถานการณ์ว่าลูกเนี่ยลืมเงินไปโรงเรียนนะคะ ให้ไปพูดกับครู ฝึกซ้อมกันหลายๆครั้งค่ะ ในที่สุดลูกก็พูดคล่อง และก็เปลี่ยนสถานการณ์ไปเป็นเรื่องอื่นต่อๆไป อย่างที่สามก็คือการขจัดความกลัวค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะที่เรียกว่า desensitization นะคะ เป็นการให้เผชิญกับความกลัวทีละนิดทีละนิดค่ะ และสี่คือการเลี้ยงดูนะคะ ต้องปล่อยให้เผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือความยากลำบากบ้างนะคะ อย่าหมกตัวอยู่แต่ในบ้านค่ะ มีแค่พ่อแม่ลูกแล้วก็ประคบประหงม ช่วยทุกอย่างจนทำอะไรไม่เป็น ปล่อยให้ตัดสินใจเองบ้าง ฝึกท้าทายสิ่งแปลกใหม่ เจอคนใหม่ๆ ไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ นอกโรงเรียนบ้างให้เจอสังคมใหม่ๆ เพื่อจะฝึกความเป็นคนกล้า ปรับตัวได้เร็วนะคะ แล้วกิจกรรมพวกนี้ค่ะ มันจะย้อนกลับไปช่วยปรับวงจรในสมอง ให้ส่วนคอร์เทกซ์ควบคุมลิมบิกให้สงบลง ไม่ตื่นตัวเกินไปค่ะ และห้าสุดท้ายนะคะ ลองหาดูค่ะว่าลูกทำอะไรเก่ง แล้วก็พัฒนาความสามารถด้านนั้นให้โดดเด่น จะได้มีความมั่นใจ กล้าแสดงออกและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ มาดูเรื่องที่สองนะคะ ก็คือความสัมพันธ์กับพี่น้อง อย่างแรกที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการทะเลาะกันค่ะ จริงๆแล้วการทะเลาะกันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับพ่อแม่ให้มีสามอย่างนี้ในใจค่ะ ยอมรับปล่อยวางและดูห่างๆ แทนที่เราจะมองเป็นเรื่องลบนะคะ ให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ มองว่ามันเป็นโอกาสในการฝึกทักษะทางสังคม เริ่มจากอยู่ที่บ้านก่อน เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยจะได้ปรับตัวได้ดีนะคะ เหมือนกับสนามฝึกซ้อมก่อนลงสนามจริง มีเคสหนึ่งในหนังสือนะคะ มีเจชอบมากเลย เป็นเคสที่น้องเนี่ยไม่ชอบให้พี่มาสั่งบ่อยๆ หมอก็ให้ความเข้าใจกับเด็กนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่ามันเป็นเหมือนเกมส์ จะพูดยังไงให้พี่ทำตามเรา ต้องคิดก่อนพูด พูดอย่างมีศิลปะ จะได้จัดการพี่ได้ค่ะ ถ้าจัดการพี่ได้ก็จะจัดการเพื่อนได้เหมือนกัน อย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าพี่อย่ามาสั่งหนูนะ หนูไม่ชอบ ก็เปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะ เป็นพี่น่ารักจังที่คอยเป็นห่วงหนู หนูไม่ลืมคำสั่งของพี่ง่ายๆหรอก พี่ไม่ต้องสั่งบ่อยๆก็ได้ อะไรทำนองนี้นะคะ คือพูดยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาเชื่อเรา โดยไม่ทำให้เขาอารมณ์เสีย หรือว่าเสียความสัมพันธ์กันไปนะคะ และต้องปรับมุมมอง อย่าคิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ เพราะว่ามันจะทำให้เราโกรธและรู้สึกไม่ยุติธรรม ให้มองว่าเป็นเกมที่ฝึกเราให้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และหมอก็ทิ้งท้ายกับหนูคนนี้ไปนะคะว่าครั้งหน้าให้มาบอกหมอนะว่าหนูชนะไปกี่เกมแล้ว หัดมองโลกในแง่ดีนะคะ มองตนเองเป็นผู้ชนะไม่ใช่ผู้แพ้ค่ะ และสองนะคะก็คือการปล่อยวางค่ะ พ่อแม่เนี่ยจะต้องมองแบบปล่อยวางนะคะ บางทีลูกไม่ถูกกัน เป็นเรื่องปกติเราก็ต้องยอมรับ เหมือนน้ำกับน้ำมันนะคะ แต่ก็ต้องหัดอยู่ด้วยกันอย่างสงบค่ะ มีหนทางที่จะเลี่ยงการทะเลาะวิวาท มีกติการ่วมกันค่ะ และสามคือดูห่างๆ คือเราต้องปล่อยให้เขาเนี่ยรู้จักแก้ปัญหากันเองนะคะ แต่มันต้องมีขอบเขตคือไม่ให้ถึงขั้นการทำร้ายร่างกายกันค่ะ ถ้ามีการทะเลาะกันรุนแรง ต้องแยกกันนะคะ ให้นั่งสงบคนละมุม บอกกติกาจะเล่นด้วยกันก็ต้องไม่ทะเลาะกันตกลงกันนะคะ มีเจอยากให้นึกภาพว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นเหมือนกรรมการค่ะ เราจะต้องวางตัวเป็นกลาง มีความยุติธรรม ไม่อคติเข้าข้างพี่หรือน้องนะคะ แต่จะต้องดูไปตามเหตุการณ์ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ผิดก็ว่าไปตามผิด ว่าพี่ตีน้อง แต่น้องแกล้งพี่ก่อนนะคะ ก็ขอโทษกันในส่วนของแต่ละคนค่ะ ถ้าอารมณ์ยังรุนแรงนะคะ ก็ให้อารมณ์สงบเย็นลงก่อน พอคุยกันได้ให้มาเปิดใจ พูดคุยกัน แบ่งปันความรู้สึกและคิดวิธีแก้ไขปัญหา การประนีประนอมซึ่งกันและกันด้วยการไม่ตำหนิแต่แสดงความรักความเข้าใจนะคะ ถ้าประจันหน้าไม่ได้มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ คือให้เขียนความรู้สึกผ่านกระดาษแล้วแลกกันนะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเอาไปคิด อีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลนะคะ ก็คือการประชุมครอบครัวค่ะ อาจจะจัดทุกสัปดาห์หรือว่าเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งอย่างสม่ำเสมอนะคะ มันจะเป็นโอกาสที่ทุกคนเนี่ยได้รับฟังความคิดเห็นความรู้สึกของกันและกัน ไม่ใช่มาคุยตอนที่มีปัญหานะคะ แล้วก็สามารถให้ลูกสลับเป็นผู้นำการประชุมได้ค่ะ การแสดงความคิดอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้มีอิสระในการพูด เด็กจะกล้าพูด แล้วก็กล้าเจรจาต่อรอง สามารถที่จะพัฒนาทักษะการแก้ไขความขัดแย้งกับผู้อื่นได้ดีค่ะ พ่อแม่จะต้องเป็นเหมือนนักการทูตนะคะ สร้างมุมมองที่ดี ความรู้สึกที่ดีกับลูกแต่ละคนว่าเขามีข้อดียังไง มีความห่วงใย มีน้ำใจซึ่งกันและกันยังไงบ้างค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะของพี่น้องก็คือความอิจฉาค่ะ การมีลูกหลายคนการที่จะรู้สึกว่ารักใครมากกว่ามันเป็นเรื่องที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะไม่ได้สนับสนุนค่ะแต่ว่ามันเป็นความจริงอะ ซึ่งมักจะเกิดกับเด็กผู้หญิงนะคะเพราะว่าเขามีความรู้สึกละเอียดอ่อนไวมากกว่าเด็กผู้ชายและมีโอกาสเกิดขึ้นกับพี่มากกว่าน้องค่ะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยจะต้องไปแบ่งเวลาให้น้องลูกคนโตก็จะโกรธนะคะที่มีคนมาแย่งความรักเขาและถ้าจัดการไม่ดีก็จะกลายเป็นความอิจฉาที่รุนแรงขึ้นค่ะความอิจฉาเนี่ยสาเหตุมาจากการเปรียบเทียบนะคะเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเท่าเขาหน้าตาก็ไม่ดีหรือว่าไม่เก่งนะคะสู้เขาไม่ได้ หรือว่าพ่อแม่นี่แหละเป็นคนเปรียบเทียบระหว่างลูกด้วยกันเองนะคะเนี่ยเขายังทำได้เลยนะคะทำให้เด็กรู้สึกมีปมด้อยค่ะตัวเองไม่เข้าท่าไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะนอกจากการเปรียบเทียบก็คือการเลี้ยงดูค่ะพ่อแม่โอ๋ลูกคนนึงเป็นพิเศษตามใจอีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมตลอดเลยนะคะแล้วก็คาดหวังให้คนโตเนี่ยเสียสละและไม่ยอมสอนน้องให้เชื่อฟังพี่นะคะเอาใจใส่แต่น้องเด็กคนโตนะคะก็เลยเรียกร้องเจ็บป่วยหรือทำตัวเกเรมีอาการซึมเศร้า สำหรับพ่อแม่ก็ต้องมาแก้สองเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะจะต้อง balance ให้ดีนะคะอย่าเปรียบเทียบต้องยอมรับความแตกต่างของลูกแต่ละคนเห็นคุณค่าของเอกลักษณ์ความสามารถที่ลูกถนัดก็ชมจุดดีหนูต้องทำได้แน่หนูเก่งเหมือนคนอื่นนะคะมีความคาดหวังอย่างเหมาะสมเพื่อให้ลูกมีความนับถือตนเองและถ้าพี่มีความรู้สึกดีแล้วแล้วก็ก็จะช่วยพ่อแม่ปฏิบัติดีดูแลน้องให้พ่อแม่ด้วยค่ะมีเคสหนึ่งค่ะที่มีความสัมพันธ์ไม่ดีกับแม่นะคะก็ขอให้แม่พาไปซื้อรองเท้าแม่ก็อุตส่าห์ลางานไปค่ะแต่พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่ยอมไปนะคะแม่ก็บอกว่าครั้งหน้านะจะไม่พาไปไหนอีกแล้วจริงๆแล้วนะคะอาจารย์หมอบอกว่าต้องมองให้ลึกค่ะเด็กคนนี้เนี่ยเป็นลูกคนกลางเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่จะไม่ได้รับความสนใจนะคะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็จะเห่อลูกคนโตแล้วก็ไปโอ๋ลูกคนเล็กทีนี้ลูกคนกลางก็เลยต้องการพิสูจน์ความรักอยากเรียกร้องให้แม่เนี่ยเสียสละเพราะเขาเห็นว่าแม่เนี่ยเสียสละยอมลางานมาเพื่อเขาจริงๆจริงๆคือเขาไม่ได้ต้องการรองเท้าค่ะเขาอยากจะพิสูจน์ความรักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าแม่มองให้ลึกก็จะไม่คาดโทษนะคะสามารถชวนลูกคนนี้ไปทำกิจกรรมอื่นด้วยกันแทนเพื่อตอกย้ำความรักและสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากขึ้นค่ะและหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือความสัมพันธ์ของลูกกับเพื่อนอันนี้ก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยตั้งแต่ประถมมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัยนะคะและปัญหาก็มีหลายระดับค่ะตั้งแต่เพื่อนแกล้งว่านินทาไม่ให้ทำงานกลุ่ม นะถูกกีดกันจากกลุ่ม มองเป็นคนนอก อาจจะเป็นเพราะรูปร่างหน้าตา เชื้อชาติ วัฒนธรรม หรือลักษณะนิสัยบางอย่างนะคะ และเลยไปถึงการทำร้ายร่างกายค่ะ เด็กที่ยอมและปฏิเสธไม่เป็นนะคะ ก็จะถูกเอาเปรียบค่ะ โดนใช้งาน รู้สึกว่าตัวเองแปลกแยก เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดในชีวิต และมีผลต่อการพัฒนาบุคลิกภาพอารมณ์นะคะ กลายเป็นคนเงียบ แยกตัว ขาดความเชื่อมั่น ไม่มีความสุข ซึมเศร้า ไม่อยากไปโรงเรียน การเรียนก็แย่ลงและมีปัญหาอื่นๆตามมา อย่างเช่น ความก้าวร้าว และเสียใจรุนแรงจนถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ลูกถูกแกล้ง เด็กจะเกิดความสงสัยตัวเองว่า เอ๊ะ เรามีอะไรที่ผิดปกติ ขาดความเชื่อมั่น รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหานะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กที่ยังคิดแก้ไขเองไม่ได้ ผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องเข้าไปจัดการอย่างสงบค่ะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่กับลูก ลูกไปโรงเรียนให้สังเกตพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ อย่างเช่น มีอาการไม่อยากไปโรงเรียน รู้สึกปวดหัวปวดท้องก่อนจะไปโรงเรียนนะคะ ของหายหรือเงินหายบ่อยๆ มีบาดแผลตามร่างกาย หน้าตาไม่แจ่มใส อารมณ์เศร้า วิตกกังวล หงุดหงิดง่าย หรือก้าวร้าวกับคนในบ้านค่ะ เราจะต้องหาสาเหตุของพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ อย่างแรกเลย อะไรที่ทำให้เด็กเข้ากับเพื่อนไม่ได้ ลูกมีทักษะทางสังคมไม่ดีหรือเปล่า เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ทำอะไรตามใจ เป็นลูกคนเดียว ไม่มีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับใคร ก็เลยเล่นตามกติกาที่กำหนดไว้ไม่ได้ ไม่อดทน รอไม่เป็น หงุดหงิดง่าย มีบุคลิกที่ขี้อายมาก หรือดูไม่เป็นมิตร อย่างเช่น เงียบ หน้าบึ้ง มีพื้นอารมณ์ยาก หรือเป็นโรคบางอย่าง ทำให้หงุดหงิดง่ายหรือเปล่า อันนี้ต้องหาสาเหตุก่อนนะคะ แต่สาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลัง สิ่งเหล่านี้ลงไปก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ค่อยดีค่ะ ที่บ้านไม่อบอุ่น นอกบ้านก็เลยไม่ดีไปด้วยนะคะ อันที่สองเราต้องสร้างนิสัยใหม่ค่ะ เป็นนิสัยผูกมิตรและรักษามิตรภาพให้ยั่งยืน มาคุยกับลูกเรื่องเทคนิคที่ทำให้เพื่อนชอบ เด็ก popular นะคะ ที่เป็นที่นิยมชมชอบของเพื่อนๆเนี่ย มักจะเป็นคนร่าเริง มีน้ำใจ อัธยาศัยดี ชวนคุยกับเพื่อน มีเรื่องเล่าหรือกิจกรรมสนุกๆมาเล่น หรืออาจจะมีความสามารถพิเศษและหน้าตาดีแถมด้วย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องหลักนะคะ มีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกลูกให้มีลักษณะนิสัยเหล่านี้ค่ะ เริ่มจากการฝึกสังเกตอารมณ์ของผู้อื่นก่อน สร้างความเห็นอกเห็นใจ มีความห่วงใย รับผิดชอบ ไม่ก้าวร้าวนะคะ แล้วก็โอบอ้อมอารี ไม่เอาตัวเองเป็นส่วนกลาง เป็นผู้ให้แบ่งปัน สร้างทักษะการสื่อสาร พูดจาสุภาพ ไม่พูดแทรก ชวนคุยเรื่องที่เพื่อนสนใจ ชมเรื่องดีๆของเพื่อนนะคะ ตั้งใจฟังเวลาเพื่อนคุย แสดงความรู้สึกเข้าอกเข้าใจเพื่อน มีลักษณะใจกว้าง ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ซึ่งถ้ามีลักษณะเหล่านี้นะคะ แม้ว่าจะเป็นคนที่ดูเหมือนแตกต่างจากคนอื่น แต่ก็ไม่สำคัญเลยค่ะ ความต่างอาจจะกลายเป็นจุดแข็งด้วยซ้ำ อันนี้มี้เจเคยพูดถึงไว้ในรีวิวเรื่องชีวิตมหัศจรรย์วันเดอร์นะคะ ลองไปฟังดูได้ค่ะสำหรับพ่อแม่มีสี่ทอที่จะช่วยเสริมสร้างทักษะทางสังคมกับเพื่อนนะคะ ทอแรกก็คือทำค่ะ พาลูกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนบ้าง ช่วยดูให้ลูกคบเพื่อนดีๆ สนับสนุนให้ลูกเข้ากลุ่มที่มีความสนใจร่วมกันอย่างเช่น ดนตรี กีฬา คอมพิวเตอร์นะคะ ทอที่สองคือทักทายค่ะ ทักทายเพื่อนของลูก คุยกับเพื่อนของลูกด้วยนะคะ ทอที่สามเป็นถอนะคะ ถามถึงค่ะชวนลูกเล่าเรื่องเพื่อนให้ชินตั้งแต่เล็กๆนะคะ ช่วงวัยรุ่นจะได้ดูแลง่ายขึ้น พยายามช่วยลูกให้มองเห็นข้อดีของเพื่อน ไม่ให้รู้สึกไม่ดีกับใครนะคะ ถ้ามีความรู้สึกลบก็วิเคราะห์กับลูกค่ะว่ามันเป็นเพราะอะไร ลูกเข้าใจถูกไหม จะแก้ไขปัญหายังไง และสามารถแนะนำได้เวลาที่ลูกถูกเพื่อนแกล้ง อย่างเช่น เลี่ยงสถานที่ที่มีโอกาสโดนแกล้ง ไม่ใช้กำลังตอบโต้กลับพัฒนาทักษะทางกีฬา ให้ร่างกายแข็งแรง สร้างความมั่นใจ และมีทักษะที่จะป้องกันตัวเองได้ รวมทั้งปรึกษาครู ซึ่งหัวข้อนี้นะคะ ก็มีรีวิวไว้อยู่ในหนังสือเรื่อง บรัดเล่เด็กเกเรหลังห้องเรียนค่ะ และทอที่สี่ก็คือการพัฒนาทักษะการจัดการกับความขัดแย้งค่ะ โดยการหัดทำความเข้าใจเดาความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งจากภาษากายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางและรู้จักต่อรองประนีประนอม ซึ่งการประนีประนอมเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญนะคะ มันหมายถึงการยอมผ่อนปรนให้กันบ้างค่ะ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้รับประโยชน์ ไม่มีใครรู้สึกสูญเสียหรือพ่ายแพ้ มีการยืดหยุ่นให้บ้างแต่อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่น ถ้าลูกขัดแย้งกับเพื่อนเนี่ยให้สังเกตอารมณ์และควบคุมตัวเองก่อน พออารมณ์ดีขึ้นเนี่ยก็มาคุยกันค่ะว่าปัญหาอยู่ที่ไหนแต่ละฝ่ายต้องการอะไร ทำยังไงให้ได้ทั้งคู่ อาจจะไม่ใช่ ห้าสิบห้าสิบ เสมอไปนะคะ อาจจะเป็น เจ็ดสิบสามสิบ ก็ได้ ถ้าเราเป็น สามสิบ เนี่ย แทนที่จะมองว่าเสีย เราก็มองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายให้เขานะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายให้ทุกครั้งไปค่ะ อันนี้มันเป็นทักษะในการโน้มน้าว ชักชวน สร้างแรงจูงใจให้อีกฝ่ายเห็นพ้องนะ ถ้าเกิดว่ามีใครทำผิดนะคะ เราก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองค่ะ รู้จักขอโทษและแก้ไข สำหรับพ่อแม่นะคะ สามารถเสริมสร้างให้ลูกทำกิจกรรมที่เข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นนะคะ โดยการทำสมุดความดีค่ะ จดความดีที่เขาทำไปทุกวันทุกวันนะคะ เพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเอง ให้ช่วยทำงานบ้านโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนนะคะ ฝึกเป็นผู้ให้เข้าโครงการช่วยเหลือนะคะ รวมทั้งเรื่องนี้ด้วยนะคะ อบรมมารยาทค่ะ ปัจจุบันเด็กจำนวนมากไม่ค่อยมีมารยาทนะคะ มารยาทต่อผู้ใหญ่บนโต๊ะอาหาร รู้จักกล่าวสวัสดี ขอโทษ ขอบคุณ ลาก่อน รู้จักอดทน เข้าแถวไม่แซง แล้วก็มีความตรงต่อเวลา นอกจากนี้ก็ควรจะปลูกฝังศีลธรรมจริยธรรมนะคะ ให้มีความผิดชอบชั่วดี แยกแยะได้อะไรถูกอะไรผิด ทำอะไรจะมีผลลัพธ์ตามมาอย่างไร จะได้ตัดสินใจเลือกอย่างเหมาะสม รวมทั้งเสริมสร้างคุณลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน กล้าหาญ มีน้ำใจ มีความรัก เมตตากรุณา สร้างมิตรภาพ มีความยุติธรรม และพอเพียง ซึ่งหมายถึงรู้จักพอดีนะคะ เป็นคนที่เชื่อถือได้ค่ะ เคารพสิทธิผู้อื่นและมีวินัย สุดท้ายนะคะ ก็จะฝากไว้ว่าให้พ่อแม่แสดงความเชื่อมั่นในตัวลูกค่ะ เมื่อเชื่อมั่นในตัวเขา เขาจะไม่ทำให้เราผิดหวัง และพยายามมองที่ความตั้งใจลึกๆ สอนด้วยเหตุผล ใจเย็น ไม่ตำหนิ ไม่ทำให้อายหรือกลัวนะคะ ไม่ต้องสร้างความรู้สึกผิดหรือตำหนิตัวเองให้กับลูกค่ะ เพราะลูกจะขาดความมั่นใจ แต่เราจะต้องไม่ปล่อยปัญหานะคะ แก้ไขแต่เนิ่นๆ ในขณะเดียวกันไปโฟกัสสิ่งดีค่ะ ชมเชยเมื่อทำดี แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะว่าเรื่องใหญ่ๆ ก็พัฒนามาจากเรื่องเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ และทั้งหมดนี้มีเจก็สรุปมาจากหนังสือสร้าง EQ ให้ลูกคุณค่ะ ถ้าอยากจะฟังรายละเอียดลึกๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถซื้อหนังสือมาอ่านได้ แต่ถ้าชอบให้มีเจรีวิวแบบนี้เรื่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของมีเจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Read for Family มีเจชวนฟัง สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มีเจชวนฟัง